สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ Channel Isuzu Truck for Sale นะครับ วันนี้พอดีเห็นพี่โอนะครับกำลังเตรียมรถ เพื่อที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ เป็น FXZ 360 แรงม้า ต่อกระบะเหล็กดัมสามมิตรนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปให้พี่โอได้ลองแนะนำนะครับ แล้วก็พูดคุยให้เราฟังนะครับ เกี่ยวกับ รถคันนี้นะครับว่าทำอะไรกันไปบ้างนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยครับ นี้รถพ่วง3มิตรครับ FXZ 360 กระบะเหล็กดำรั้ว4เส้น ติดตะแกรงโรงสี by เซลโอ สามแยกปักธงชัยครับ ตอนนี้
นี่ครับผม
ครับผม ตอนนี้เตรียมรถจะส่งมอบพรุ่งนี้เหรอครับพี่โอ
วันอาทิตย์ครับ
โอ้
วันอาทิตย์ พรุ่งนี้ไม่อยู่พรุ่งนี้ไปกำแพงเพชร
นี่ อ๋อพรุ่งนี้ไม่อยู่ วันเสาร์อ่ะ
วันเสาร์อยู่ครับวันเสาร์
วันเสาร์อยู่ ครับ แต่ก็ดีครับ เตรียมรถไว้เนิ่นๆ พอถึงเวลามันก็ไม่ฉุกละหุกเนาะ อะไรก็พร้อมไปหมดนะครับ น่าใช้ไปหมดเลยครับ รถสีก็สวย ป้ายแดงอีกต่างหากนะ อันนี้ลูกค้าจากไหนครับผม
จาก เทพารักษ์
เทพารักษ์เนาะ
อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมาครับ
อ๋อ ร้านวัสดุหรือเปล่า
เป็นผู้รับเหมาครับผม
อ๋อ ผู้รับเหมานะครับ
เป็นผู้รับเหมา
งานราชการหรือว่างาน
กับที่ งานราชการครับ
ราชการเนาะ
กับที่กังหันลม
อ๋อ โอเคเลย
ชื่อลูกค้าหจก PS Construction 99
ครับ ออกกับพี่โอมาหลายคันหรือยังครับ
เขาซื้อปิกอัพมานะครับแล้วก็อันนี้ก็เป็นพ่วงแรกรถใหม่ ตอนนี้เขาใช้หัวลากฮีโน่อยู่1หัวแล้วก็ อีซูซุ น่าจะ270 1พ่วงอันนี้เป็นพ่วงใหม่360นะครับ
ครับ
ก็ตามจีบ มานานพอสมควรนะครับที่ได้
แล้วทำไมลูกค้าจึงตัดสินใจอีซูซุไม่เลือกฮีโน่ครับผม พอจะทราบเหตุผลหรือเปล่า
ไปหาเขาที่บ้านนะครับแล้วก็ให้สเปคที่ครบถ้วนนะครับที่รายละเอียดที่ชัดเจนนะครับแล้วก็เปรียบเทียบให้ดูครับว่ามีใครบ้างที่ใช้รถรุ่นนี้นะครับใช้ไปแล้วมันดียังไงอะไรเงี้ยคือเราให้ลูกค้าฟังได้ครับแต่ส่วนใหญ่คิดว่าน่าจะเป็น ตรงส่วนสเปคกระบะมั้งครับที่ ลูกค้า ตัดสินใจนะครับเช่นอันนี้ก็คือ
ครับ
บันได ยื่นลงมาหนึ่งขั้นนะครับด้านตรงนี้บันไดยื่นลงมาหนึ่งขั้นนะครับบันไดข้างแก้มยื่นลงมาหนึ่งขั้น ฝาข้าง ตรงนี้เขาไม่ได้เปิดก็เลยทำเป็นเชื่อมตาย
เชื่อมตาย
ฝาข้างเชื่อมตายนะครับ
ส่วนใหญ่
เหล็กกันโคลงฟันปลาสองชุด
เป็นงานส่วนใหญ่เป็นงานอะไรครับเขาถึงใช้สเปคแบบนี้ครับ
เป็นงานดินลูกรังครับ
อ๋อ
รับเหมาปรับที่ในพื้นที่ครับรับเหมาถมที่อะไรเงี้ยครับ ก็เลยใช้ จะเห็นว่าตรงนี้ครับเป็นเหล็กรางบังคับกระบะปกติมันจะ มีที่เดียวอันนี้เหล็กรางบังคับกระบะใช้เป็น2ชุดนะครับทั้งตัวแม่และตัวลูกแต่ตอนนี้เหล็กรางบังคับกระบะ
ครับ
2ชุด เหล็กกันโคลงฟันปลาก็ใช้อันนี้เพิ่มมาอีกชุดหนึ่งก็เป็น2ชุดนะครับ มีชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดด้านหน้าแล้วก็ชุดด้านหลังเพิ่มเป็น2ก็คือเหล็กกันโคลงฟันปลา2ชุด
อ๋อ
เหล็กรางบังคับกระบะ2ชุด สำหรับลูกค้าที่วิ่งแบกน้ำหนักนะครับวิ่งแบกน้ำหนักที่ว่าใช้งานหนักนะครับ
อ๋อ มันก็จะมั่นคงใช่ไหมไม่โครงเคลงใช่ไหมฮะ
มันก็ อันนี้ก็ไม่โคลงนะครับอันนี้ก็
อ่า
นี่ครับไม่ให้กระบะโยกแรงนะครับอันนี้ก็นี่กันโคลงนะครับนะ
ครับ
อันนี้ก็คือเพิ่มมาให้ลูกค้า
อืม
อันนี้เขา
แล้วเขาคิดเงินเพิ่มไหมครับ
ไม่คิดเงินเพิ่มครับ
ทำให้ลูกค้าเพิ่มตามความต้องการเลยเนาะ
ทำให้ลูกค้าเพิ่มเลย นะครับ
โอ้ดีครับ
ครับสำหรับคนที่ วิ่งหินวิ่งทรายนะครับถ้าไม่ระบุเขาก็ไม่ทำให้นี่ครับ ตัวนี้แบล็กเก็ตกันฟ้าท้ายระเบิด แบบพันกรอนใหญ่นะครับถ้าเราไม่ระบุไปเขาก็บางทีก็จะใส่อันเล็ก บางทีก็ ไม่ใส่มาเลยนะครับพอเวลาวิ่งหินวิ่งทรายครับมันต้องล็อกตัวนี้ป้องกันฝาท้ายเปิดนะวิ่งไปมันขยับได้เราก็ล็อกฝาท้ายแต่เวลายกดัมยังไงก็อย่าลืมมาเปิดตรงนี้ครับมันจะดึงรถล้มได้นะครับ
อืม เดี๋ยวพาไปข้างหน้านิดนึงครับแล้วก็ อธิบายให้ฟังนิดนึงโดยภาพรวมครับ
โดยภาพรวมนะครับ
ว่า อ่านี่เนาะ
สำหรับคันนี้นะครับเป็น FXZ 360 แรงม้านะครับเลือกเฟืองช้า เพราะว่า วิ่งดินระยะทางสั้นๆใกล้ๆวิ่งในภายในตำบลซะเป็นส่วนใหญ่ครับรับเหมาในพื้นที่นะครับก็เลยเป็น360 เฟืองช้านะครับ สำหรับสเปคนะครับก็พื้นๆเลยก็คือ มีบันไดหัวเก๋งนะครับ บันไดหัวเก๋งไฟหลังคา4ดวงนะครับ แล้วก็มีบันไดข้างแก้ม มีบันไดลิงนะครับตัวนี้ยื่นลงมา1ขั้นนะครับตรงนี้ลงมา1ขั้นเพื่อเวลาขึ้นนะครับมันจะได้เหยียบตรงนี้แล้วก็ จะ ขึ้นได้ง่ายนะครับ
ครับ
เพราะว่าเทรน บางทีช่วงหลังๆนะครับลูกค้าก็อยากให้ทำตรงเหยียบขึ้นขั้นแรกให้ด้วยมันจะได้ขึ
อ๋อมัน้ขึ้นง่ายๆเนาะอ่า
นไปดูสินค้าง่ายครับง่าย
ครับ
ง่ายแล้วก็ มีการ์ดกันมอเตอร์ไซค์
อันนี้เพิ่มเงินไหมครับแต่ก่อนต้องเพิ่มเงินนะ5,000 บาท
อันนี้ก็ยังไงคุยได้อาจจะขอแถมได้ครับ
อ๋อครับเดี๋ยว
การ์ดกันมอเตอร์ไซค์ซ้ายขวาใช่ใช่
นี้คุยง่าย ครับสามมิตรเดี๋ยวนี้คุยง่ายครับ
การ์ด ใช่ครับการ์ดกันมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายด้านขวา แล้วก็ นะครับฝาข้างเชื่อมตายตลอดแนวครับถ้า
ทำไมติดตะแกรงลงสีด้วยครับ
บางครั้งอาจจะมีวิ่งหินเล็กวิ่งทรายนะครับอันนี้ก็เลย ติดตะแกรงลงสี จะสังเกตว่านะครับมันจะมี แบบยินน็อตถอดได้นะครับสมมุติว่าเราจะเป็นวิ่งงานดินนะครับก็
ถอดออกก็ได้เนาะ
ใช่เสียสละเวลาถอดออกเลยครับอันนี้ถ้าสมมุติเราวิ่งอาจจะไปวิ่งดินหรือวิ่งอ้อยอะไรเงี้ยครับก็ถอดตะแกรงลงสีออกได้อันนี้คือเราทำแบบยินน็อตมานะครับ
อ๋อ
เห็นไหมครับด้านหน้าก็ใส่ กันโคลงฟันปลา2ชุดนะครับอันนี้ทำเพิ่มเข้ามานะครับกันโคลงฟันปลา2ชุด เหล็กรางบังคับกระบะก็2ชุดมีอยู่ตรงนี้1ชุดนะครับแล้วก็ไหนตำแหน่งไหนอีกชุดหนึ่งตรงนี้ฮะตรงใต้ซุ้มล้อนี่อีก1ชุดนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็คือป้องกันโคลง
อืม
แต่ว่า ถ้าท่านใดนะครับ ไปวิ่งตามพิกัดน้ำหนัก ต้องการน้ำหนักบรรทุกไอตัวกันโคลงฟันปลาตรงนี้ไม่ต้องใส่เหล็กรางบังคับตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับมัน
เบาลงเบาลง
ก็จะเบาลงหรือกัดกันมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ต้องใส่ครับก็เบาลงนะครับ
ครับ เพื่อให้ได้น้ำหนักสินค้ามากที่สุด
ใช่ครับใช่แต่อันนี้ลูกค้าวิ่งระยะทางสั้นๆใกล้ๆในพื้นที่นะครับวิ่ง
ครับ ครับ อืม
ดินลูกรังดินอะไรเงี้ยปรับที่อะไรเงี้ยครับก็เลย
ครับ
มันทำให้ลูกค้ามันจะได้แข็งแรง สำหรับตรงนี้ตรงที่เหล็กที่สีกับเหล็กนะครับอันนี้ก็ใช้จระบีป้ายนะครับไอ้ตรงนี้ฮะตรงกันโคลงฟันปลายกขึ้นนิดนึงแล้วก็เอาจระบีป้ายจระบีป้ายอันนี้การดูแลรักษา
อืม อ๋อมันจะได้ไม่เสียดสีไหมเนาะ
ครับผมมันจะไม่สึก
ไม่สึกหรอเร็ว
ใช่ครับ
ครับ
เอาจระบีป้ายนะครับ
ครับ
วิธีการต่อถังลมที่ถูกต้องของสามมิตรนะครับหรือที่อื่นหรือลูกค้าท่านใดที่ใช้ FXZ 360 อยู่ตรงนี้เป็นถังลมสำรองเราจะดึงจากตรงนี้ไปตัวลูกนะครับ
ครับ
เพราะว่าระบบลมสายสีเขียวตัวนี้คือระบบ สีดุมล้อหลังนะครับสีเขียวตัวนี้แล้วก็สีแดงนะครับสีแดงก็ไปด้านหน้านะครับ
ก็คือสติกเกอร์ที่
นี่ครับมันจะบอก
ลม
ว่า
ล
ลม
มเบรกระบบ
ว่าสายไหนจะไปไหนฮะ
ลมเบรกล้อหน้าสีแดงระบบลมเบรกล้อหลังสีเขียวแล้วก็ระบบ
นะครับ ครับผม ตัวออกส้มๆตัวนี้ไปตัวลูกถังลมสำรองตัวนี้ไปตัวลูก
เมน อ๋อสีส้มนะครับก็คือลมไปใช้กับระบบเบรกตัวลูกนะฮะ
ใช่ ตัวนี้ถังลม
ถัง
ถังรวม
ถังรวมก็จะเป็นสีน้ำเงินเนาะ
สีน้ำเงิน
สายสีน้ำเงินจ้ำเข้าไป
นะ น้ำเงินก็จะแบ่งให้แดงแบ่งให้เขียวแบ่งออกให้ส้มๆอันนี้มัน
ครับผม ครับ
ไม่ออกส้มจริงๆมันจะเป็นส้มฮะ
ครับ ครับใช่มันจะสีส้มๆครับ สีส้ม
อือฮึแต่คือใน
โอเค
ด้านสุดเนี่ยครับ
มีกล่องเก็บเครื่องมือไว้เก็บของเนาะ
ใช่ใช่
ปั๊มโลโก้สามิตร
แล้วมันจะมีถังลมอีกที่หนึ่งฮะอีกลูกหนึ่งอยู่ใต้ชัสซีนะครับ
ครับ ครับ
การดูแลรักษาถังลมตรงนี้ง่ายๆครับ 90 องศาเข้าหาตัวดึงเนี่ยครับ แบบนี้ไม่มีผลเพราะยังแห้งถ้าชื้นถ้าเกิดอาการชื้นดึงจนความชื้นนะครับ ออกให้หมดจนรู้สึกว่าแห้งๆมาเป่ามือเรานะครับไอ้ตรงนี้ ก็คือดึงน้ำออกจากระบบเบรกหมดแล้วนะครับ เมื่อถ้าข้างในมีน้ำ เมื่อเจอกับอากาศอาจจะทำให้พวกนี้เกิดสนิมได้เพราะสายลมนะครับก็จะทำให้ลมรั่วนะครับ
ครับเดี๋ยวไป
อันนี้การดูรักษา
โอเคเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันบ้าง
ครับ
นะครับ360นี่มีเสน่ห์นะถึงแม้ว่าอายุอานามเขาจะเยอะแล้วแต่ว่า
ครับ
ก็ยังขายกันเป็นว่าเล่นเลยนะ
ใช่ครับกระจังหน้าตรงนี้จะเป็นโครเมียม ตัวอีซูซุจะอยู่สูงขึ้นนะครับดูสังเกตดูรุ่นใหม่ที่วิ่งบนท้องถนน
ครับ
เนี่ยฮะดูหนึ่งที่ดูสองที่
ดูหล่อนะดูหล่อนะ
ใช่ครับ
เขาเรียกหัวทรงนี้เขาเรียกอะไรทรงโรโบคอปใช่ไหมครับ
อันนี้รุ่นอะไรเอ่ยเป็นเดก้านะครับเดก้า360น็อตล้อนะครับจาก8ตัวเปลี่ยนเป็น10ตัวนะครับตัวนี้ก็จะทำให้ กระจายแรงและน้ำหนัก ได้ดีขึ้นนะครับ แต่ว่ากระทะล้อแต่รุ่นก่อนๆนะจะใช้โทรฟี่นะครับ
กระบะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนใหม่ครับพี่นัทตัวนี้ก็คือจะเป็น นี่ครับ แม็กเซียนนะครับแม็กเซียนนะครับกระทะล้อตัว 10น็อตล้อจะเป็นแม็กเซียนนะครับตัวนี้
ครับ
แม็กเซียน นะครับ
เป็นยี่ห้อเนาะ
ครับแม็กเซียนยี่ห้อแม็กเซียน
แม็กเซียน ขนาด 22.5 นิ้วความกว้าง 8.25 นิ้วครับ
ครับ ครับ
โอเคถังน้ำมัน370 ลิตร
ใช่ครับผม
นี่อันนี้ถังเติมน้ำมันไฮดรอลิกเนาะ
ครับ
ที่ไว้ยางอะไหล่ก็อยู่ใต้ถังน้ำมัน
ฮะส่วนใหญ่ตอนนี้ลูกค้าพอจดทะเบียนได้เสร็จปั๊บก็ส่วนใหญ่ก็จะถอดไว้ที่บ้านนะครับ
นะครับ เนาะเพราะผมว่ามันก็อยู่ค่อนข้างจะต่ำเนาะ
ถ้าวิ่งหลังถนนหรือวิ่งล่องโอเคใส่
ถ้าหน้างานมันจะมีโอกาสติด
มันจะขาดแล้วมันจะหักครับตรงนี้ครับมันจะดันกองดินแล้วหักอันนี้ก็คือ
ครับ แต่ว่าตอนจดทะเบียนเราต้องมีโชว์ขนส่งก่อนเนาะว่ามียางอะไหล่โอเคครับ
มีใส่ แนบมาครับ ใช่ครับใช่ใช่ยังอะไร
ตัวแม่ยาวกี่เมตรครับ
6 เมตรครับผม
6 เมตรถ้วนเนาะ
6 เมตรถ้วน
ครับตัวลูกล่ะ
ตัวลูกยาว6 เมตร 50ครับ
6 เมตรครึ่งก็เป็นมาตรฐานสำหรับงานพวกวิ่งดินหินทรายเนาะ
ใช่ครับใช่
ถ้าเป็นเกษตรก็อาจจะใช้เป็น 6.8 หรือว่า
ครับหรือ 7 เมตรใช่ครับ
7 เมตร ครับผม
ตัวนี้ก็ ไฟท้าย LED นะครับคือเราก็ระบุไปว่าเป็นไฟท้าย
อ๋อ
LED 4 ดวงถ้า หรืออาจจะเป็นไฟธรรมดา4 ดวงด้านท้ายแล้วแต่เราระบุไป
ถ้าเราไม่ระบุก็จะเป็นไฟท้ายธรรมดานะถ้าเป็นสามมิตรครับ
ไฟท้าย 4 ดวง ตอนเราต้องระบุด้วยถ้าไม่ระบุเลยเขาจะใส่2ดวงมาให้ฮะ
ครับ ครับ
ใส่ไฟเบรกกับไฟเลี้ยวมาให้นะครับอันนี้ระบุ
ลำโพงใหญ่ลำโพงใหญ่ KTK
ลำโพง KTK นะครับ
โอเคไม่น่ามีปัญหาอะไรเนาะ
ไม่มีปัญหาครับแต่ว่า
ครับ KTK
ยังไงก็ลองดูฮะลำโพง KTK รู้สึกว่าจะคิดเงินเพิ่ม 5,000 บาทนะครับ
อ๋อครับ
ถ้าเป็นลำโพงสามมิตรก็ราคาปกติไป
ครับ ก็ฝากไปถึงสามมิตรไม่ต้องคิดเพิ่มหรอกครับ
<laughs> ของซื้อของขายครับ
ถ้าเธอฟังอยู่ไม่ต้องคิดเพิ่มหรอกนะครับ
แบบนี้เขาเรียกว่าฝาท้ายตอนเดียวนะครับ
ฝาท้าย โอเค
คือเปิดท้ายไม่ได้นะครับ
เปิดท้ายไม่ได้ไม่ใช่เปิดท้ายได้แต่ว่ามันจะเปิดต่อเมื่อตอนเรายกดัม
ใช่ครับ ยกดัมใช่ครับใช่เปิดท้ายตอนยกดัม
ถ้าเราไม่ยกดัมฝาท้ายมันจะเปิดไม่ได้ ครับเขาเรียกฝาท้ายตอนเดียวนะครับ
ครับ ฝาท้ายตอนเดียว แขนลากแบบนี้ครับก็คือ
โอเค แบบต่อเนาะ
นะครับแบบต่อครับแขนลากแบบต่อตรงนี้มีตัวต่อ
เพื่อให้ความยาวมันถึงความยาวต่ำสุดที่กฎหมายกำหนด ช่วงของแขนลากเนี่ยระยะสั้นที่สุดเนี่ยมันมีกฎเกณฑ์กำหนดคือถ้าจะสั้นกว่านี้อีกเนี่ยมันจะจดทะเบียนไม่ได้
คือเราต่อมาเพื่อให้จดทะเบียนได้ พอจดทะเบียนได้เสร็จปั๊บเราก็ถอดท่อนนี้ออกครับ คือทำให้แขนลาก
มันสั้นลง
ตรงนี้ ให้มันสั้นลงมันจะได้เลี้ยวง่าย
แม่กับลูกมันจะได้ใกล้กันเลี้ยวง่ายอ๋อครับ
รัศมีวงเลี้ยวมันจะแคบนะครับ มันก็จะเลี้ยวง่ายไม่ต้องตีโค้งเยอะนะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นงานระยะสั้นระยะใกล้ก็
นะ
ใช้แขนลากแบบต่อนะครับตัวนี้
เดี๋ยวไปดูยางตัวลูกหน่อยครับตอนนี้สามมิตรเขาให้ยางอะไรเอ่ย
ยางเรเดียนยี่ห้อแอดวานครับผม
Advanced Made in China น่าจะนะประเทศจีน
ยางเรเดียนแอดวาน
ครับ
ตัวนี้
ก็สามมิตร ไม่ได้ตีแบรนด์สามมิตรนะครับก็ตีเป็นแบรนด์
ไม่ได้ตีสามมิตรครับ
Advanced นะครับเพาใช้
ครับ เอาสามมิตร
สามมิตรนะฮะ
พอสามมิตรจะใช้ยี่ห้ออื่นไม่ได้
ที่ตัวลูกก็จะมี ที่เก็บยางอะไหล่เนาะ 1จุด
อันนี้อะไรตัวลูกหนึ่งจุดครับมาให้พร้อมเลย
นะครับ มีการ์ดกันมอเตอร์ไซค์นะฮะ
นะครับหมายเลขชัสซีจะอยู่ทางฝั่งซ้ายฝั่งนี้ครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้นะฮะ
ส่วนใหญ่ของสามมิตรก็จะทำไว้ที่นี่ครับ
ครับ
หมด ทุกคันนะครับ
นี่ตัวเล็กตัวถัง
เลขตัวถังนะครับ แบบรถแล้วก็เลขตัวถัง นะครับอยู่ที่นี่
โอเคครับ ก็เดี๋ยววันเสาร์นี่ลูกค้าจะมารับหรือว่า
รับวันอาทิตย์ครับ
อ๋อ
ลูกค้าได้เลิกทุกวันอาทิตย์มารับที่นี่ฮะ
มารับที่นี่เนาะมารับที่นี่เนาะ ครับผม
รับที่นี่มีปากฉลามด้านท้ายตัวลูกต้องระบุไปนะครับ
ครับ
ถึงทำให้ฮะ
เอาไว้ให้แบ็คโฮดันเนาะเวลามัน
ปากฉลามด้านท้ายทั้งแม่และลูก แมคโครดันครับใช่ครับใช่
ติดลมติดอะไร
ใช่ปากฉลามด้านท้ายทั้งแม่และลูก
ก็เดี๋ยว ครับ โชว์วิวโดยรวมนะครับ
นะ
10 ล้อลากพ่วงแม่ลูกนะครับอันนี้ก็จะเป็น10 ล้อพ่วง22 ล้อเนาะ 10บวก 12 22 ล้อนะครับตัวลูกเป็นลูกสามเพา
ใช่ครับ ครับ
ก็วันนี้ขอบคุณมากครับพี่โอ๋มาแนะนำ
ครับผม
สำหรับรถพ่วงFXZ
เดี๋ยว
360 แรงม้าแล้วก็ มีตัวลูกพ่วงเนาะจาก
ใช่ครับใช่
ต่อตัวถังมาจากสามมิตรมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด
สามมิตรมอเตอร์ ครับ
นะครับ ครับผมขอบคุณมากๆครับพี่โอครับ
โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับ ครับ